คิดซะว่าดูหนังกันแล้วกันนะครับ ผมไม่ได้รู้เรื่องย่ออะไรเลยตอนที่ผมกดอันนี้มานานๆที่ผมเห็นว่าเราอยากเล่นเกมแนวเขาเรียกว่าอะไร Interactive Fiction เหรอ เรียกใช่อย่างนี้ไหมหรือว่า ผมจะไม่ได้ฟิล์มอะไรสักอย่างที่เป็นกราฟิกสมจริงไม่ใช่ <laughs> ที่เป็นการเล่นกับหนังเนอะ อันนี้ก็คือจะเหมือนกับว่าเรากำลังดูหนังอยู่เลยเพราะว่า Everything Jingle Bell นะครับถูกถ่ายทำจริง ไม่ใช่ CG หรืออะไรแต่อย่างใดนะครับและล่าสุดเกมที่เราเล่นเป็นจริงเป็นจังน่าจะเป็น Dead Come True นะครับที่เคยเล่นจบไปตั้งแต่สมัยก่อนจะเป็นโอสคาเรอีก <laughs> ก่อนจะเป็นคุราเซทาโอต้องแบบต้องก่อนจะเป็นคุราเซทาโอแล้วก็ก่อนจะเป็นโอสคาเรด้วยเป็นโอ๊ตไลท์ระเบิดโอเค <laughs>
That's the last one for the day.
ถือว่าวันสุดท้าย ละ
I can't believe this guy lives so far out.
เหลือจะเชื่อเหมือนกันว่าหมอ นี่อยู่ตั้งนานขนาดนี้
I guess he values privacy.
เขาคงให้ความเป็นส่วนตัวสูงละ มั้ง
I don't know.
ไม่รู้เลย
Whenever I see him in town, I just
ตอนที่เห็นในเมืองแค่แบบว่า
feel like there's something off about him.
ฉันมองว่าเขาแปลกๆอะตอนเห็นในเมือง
Do you think he could have done it?
คิดว่าเขาเป็นคนทำไหม ทำไมไม่รู้อาจจะแล้วกัน
Maybe.
ก็อาจจะ
He's a nice guy and all.
ยังไงเขาเป็นคนดีอะ
Sometimes when he gets drunk.
บางที ถ้าเขาเมา
Saw him at the bar one time, hitting on Roberta's daughter.
เคยเห็นเขาเจอที่บาร์ ด้วย กำลัง จีบลูกสาวคนหนึ่งอยู่
He's a creep.
น่าขนลุกดี
I guess he got desperate after his wife left.
เขาอาจจะหมดหนทางก็ได้ถ้าเกิดว่าเมียเขาจากไปแล้ว คำว่าเมียจากไปแล้วไม่รู้ด้วยว่าเมียไอ้นี่เมียมองเท่งหรือว่าเมียทิ้ง อย่างที่บอกผมไม่ได้อ่านเรื่องย่อ <laughs> เรื่องย่อก็คือไม่รู้เรื่องกันตอนนี้นะครับ No trespassing ตอนนี้ดูโดยรวมแล้วตำรวจเหมือนจะมาคุยกับใครบางคนที่อาศัยอยู่แบบว่านอกเมืองแบบนอกสุด มาตั้งบ้านอยู่ในพื้นที่รกร้าง เราต้องเลือกเคาะด้วยเหรอเอาเคาะเองก็ได้ ก๊อกก๊อก เงียบ
Maybe he's out.
เขาอาจจะไม่อยู่ข้างนอกเอ้ยเขาอาจจะไม่อยู่ใน บ้าน
Truck is here.
แต่รถเขาอยู่นี่นะ ขออีกสักที มาแล้วครับมาแล้ว
Hey,
โอ้
good to see you, Bob.
ดีเจที่ดีเจครับบ๊อบ
What can I do for you?
ให้ทำอะไรดีครับนี่สุภาพไปก่อนสุภาพไปก่อนไม่รู้เรื่องอะไรตอน นี้คือคนเล่นไม่รู้
Good to see you, Daniel. Haven't seen you poker nights recently.
ดีเจที่ ได้เจอแดเนียล เห็นว่าเมื่อคืนไม่ไปเล่น
Been busy.
โป๊กเกอร์
Sold 3 trucks this month.
ช่วงนี้ยุ่งนะครับ รถ 3 คันดูสิ
Look at you. Mind if we come in?
จะว่าอะไรไหมถ้าเราเข้าไป
Sure, why not?
ได้ครับเชิญเลยได้ครับ แต่ถ้าเราเข้าประเด็นเลยเราก็อาจจะรู้เรื่องไวกว่าก็ได้เนอะ
What brings y'all around here?
บีเด เล็กถามว่ารู้ไหม
No, you didn't drive out just for a speeding ticket.
ไม่รู้นะครับผมอะไรนะจ่ายแบบตัวค่าความเร็วอะไรไหม
See any strangers around lately?
ช่วงนี้เกิดอะไรแปลกๆไหมครับ
Strangers round here?
เรื่องแปลกๆเหรอครับ
Anything unusual happened?
แบบที่แปลกที่เกิดขึ้น
No. Why
ไม่นะครับถามทำไมอ่ะ
do you ask?
Girl went missing, Daniel.
มีเด็กผู้หญิงหายไป แดเนียล
Last time she was seen was at the Blue Lantern,
ที่เห็นล่าสุดคือที่ Blue Lantern
5 days ago.
5 วันก่อน
Were you at the bar that night?
คุณอยู่ที่บาร์นั้น คืนนั้นใช่ไหม
What night was that exactly?
คืนไหนก่อน
Thursday?
คืนวัน พฤหัส
No, I came straight home, watched Law and Order.
อ๋อไม่นะ ครับวันนั้นผมกลับ บ้านเลยอ่ะแล้วก็มา Law and Order นี่คืออะไรวะดูกฎหมายเหรอหรือว่าดูซีรีส์
You coming to play cards, Bob?
เล่น
I'd love to take your money again.
การ์ดไหมครับผมแบบว่าอยากได้เงิน
So you haven't seen her?
<laughs> professional คือไม่เจอใช่ไหม
I wouldn't lie to you, Bob.
ผมไม่โกหกคุณหรอกบ๊อบ
<clears throat> That's her.
เนี่ย หน้าตาอย่างนี้
Lucy Taylor.
ลูซี่เทเลอร์
Wow, pretty girl.
อุ้ยสาวสวยเชียว
I hope nothing
ผมก็หวังว่าจะไม่มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับ
happened.
เขานะครับ
We hope so too.
เราก็หวังแบบนั้นค่ะ
That's why we're looking for anything that could help us find her.
เราเลย มาตามหาเธออยู่ ในการนี่ ลองบลัฟดูไหม
Well, good luck.
ก็ขอให้โชคดีแล้วกันครับ
So why are people saying that they saw you leaving with her?
ทำไมมีแต่ คนพูดว่ามีคนเห็นนายไปกับน้อง
Look, guys, this is ridiculous.
ฟังนะครับเรื่องไม่ไร้สาระแล้ว
We can sit here
เรานั่งคุยที่นี่เป็นชั่วโมงเลย
hour after hour. You can ask me question after question, but the fact of the matter is, I don't know this.
ก็ได้คุณจะถามผมกี่คำถามเลย ก็ได้ แต่ประเด็น หลักๆก็คือผมไม่รู้จักผู้ หญิงคนนี้ไม่รู้จริง
I really don't. Y'all want some coffee?
เอา กาแฟไหมครับ
I make the best cup this side of the mountain.
น่าจะเป็นโอกาส ที่ดี
No one else lives here.
ไม่มีใครอยู่แถวนี้แล้วเหรอ
Exactly, darling.
ใช่แล้วจ้ะไม่ เอาดี กว่า
You want some?
No,
ไม่เป็นไรครับ
thanks.
ขอบคุณ เผื่อมันใส่ยาคุณน่ะ
How about you? Too bad, it's really good.
แย่จังกาแฟออกจะอร่อย
Anything else I can do?
มีอะไรให้ช่วยอีกไหมครับคุณเจ้าหน้าที่
No.
ไม่มีละ
I think we should get going.
ฉันว่าเราไปกันดีกว่า
Thank you for your time.
ขอบคุณที่สละเวลาครับ โอ้ สืบสวนสอบสวนแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> หยิบ demo เขาไม่เล่นไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าโอ้โห ถือว่าเราได้ฝึก skill แบบจ๋าๆด้วยล่ะ โอ้ทำไมถอนหายใจล่ะพวก มุมมองคนเล่นเนี่ยก็ดูจะ มุมมองคนเล่นเห็นอะไรเยอะกว่าไง เนี่ยไม่คลองโซ่ทำไมหน้าเครียดมาเลยล่ะ ใช่ใช่ไหม
I told you to be quiet.
บอกให้เธออยู่เงียบๆไอ้ยา เอาจบแล้วเหรอ คุณไปถึงฉากจบแล้วนะครับ unlock scene ทั้งหมดเนี่ย 35% เอ้าเกมผมเล่น5 นาทีเองเหรอ <laughs> เดี๋ยว ขอใหม่ได้ไหม story map ดูก่อน อ๋อ maybe อ๋อมันวิ่งแค่ซ้ายขวาเองเหรอ แล้วมันก็วิ่งไปที่ไม่ อ๋อเหรอ เกมโอ้โห สั้นสะใจ เพราะงั้นขอเล่นอีกรอบหนึ่ง start over เออ เราแบบว่าเรามาแบบมั่นใจเลย อุ้ยมีให้กด skip ด้วยเหรอ โอเค
You think he could have done it?
เขาเป็นคนดีนี่ลองตอบฉีกทำไมคะแนน -5 เนี่ย
He's a nice guy.
เขาเป็นคนดี นะ
Comes by Jeff's time to time, plays poker with us.
มาหาเจฟบ่ต้อง บ่อย แล้วก็เล่น โป๊กเกอร์กับเรา
Before or after his wife left?
อันนั้นก่อนหรือหลังที่เมียเขาจะทิ้ง
Before.
ก่อน
If I was his wife, I would have left too.
ถ้าฉันเป็นเมียเขาฉันก็ทิ้งเขาเหมือนกันน่ะ
He's a creep.
เขาน่า ขนลุก
I saw him at the bar one time hitting on Roberta's daughter.
เคยเห็นไปเออเนี่ย จีบ ลูกสาวโรเบต้าอยู่
It's a small town.
เมืองนี้เล็กนะ
She's like 20 years younger than him.
เขาอายุ20เองนะ หรือว่าแก่กว่าเขา20ปีวะฟังไม่ทันโทษ ลองไม่เคาะดูไหม เดี๋ยวถ้าไม่เคาะแล้วเราจะยังไงไหมลองดูลองดู เออ หลายเด้งเลย
What are you waiting for?
รอแพะอะไรอยู่ครับ
Come on. We don't have all day.
เร็วไม่มีเวลาทั้งวัน โทษโทษก็นึกว่าแต่ว่าเธอจะเคาะให้อะขอโทษได้ไหมล่ะ อ่ะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู skip เลยแล้วกันเนอะ
Good to see you, Bob.
ดีใจได้เจอบ๊อบนั่นนี่เข้าประเด็น เลย
What can I do for you?
มีอะไรให้ช่วย เดี๋ยวต้องเข้าไปในบ้านก่อนวะเออ
We got a couple of questions.
เรามีคำถามนิดหน่อย
Something wrong, Bob?
มีอะไรอะบ๊อบ
Hopefully not.
ก็หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ
Mind if we come in?
จะว่าอะไรไหมถ้าเราเข้าไป
Sure, why not?
อ้าวได้สิครับได้เลย อุ้ยเหมือนมีซีนอันนี้เพิ่ม
If I'd known you're coming,
ถ้าผมรู้ว่าคุณจะมานะ
<laughs> make yourselves at home.
ทำตัวตามสบายครับ ของดู เยอะ
What brings y'all around here? No, you didn't drive out just for a speeding ticket.
นี่ไงคงไม่ได้มาจ่ายค่าใบสั่งแบบปรับความเร็วใช่ไหมครับนี่เข้าประเด็นเลย
Girl went missing, Daniel.
มีเด็กผู้หญิง หายตัวไปแด
Last time she was seen was at the Blue Lantern,
เนียล ล่าสุดเห็นที่ Blue Lantern 5 วันก่อนเนี่ยบทเดิมเลยเป็นไงล่ะ
5 days ago.
Were you at the bar that night?
คุณอยู่ที่บาร์นั่นไหมคะคืนนั้น
What night was that exactly?
คืนไหนนะครับ
Thursday?
คืนวันพฤหัส
No, I came straight home and watched Law and Order.
ไม่นะครับ ผมก็ ทำตามกฎไหนนะทำตามกฎหมายกลับ
You coming to play cards, Bob?
บ้านทันที
I'd love to take your money again.
Professional อันนี้ต้องตอบเหมือนเดิมเออทำไมมันบวก point ด้วยวะ เรา แบบว่า
So you haven't seen her?
เราสามารถที่จะแบบเล่นจนได้อีก end หนึ่ง ได้ใช่ไหมก็คือแบบว่า
Wouldn't lie to you, Bob.
เออไอ้นี่ได้ ผมไม่โกหกคุณหรอกบ๊อบอ๋อ ถ้าเล่นซีนซ้ำ ถ้าซีนมันซ้ำก็คือเราจะกดข้ามได้
We hope so too. That's why we're looking for anything that could help us find her.
ถามอีกอ่ะเอาตอนแรกเราบลัฟไป
Good luck.
You know, we're just doing our job.
รู้ไหมว่าเราแค่ทำตามหน้าที่อะ
Any information be useful.
อะไรก็ได้ที่มี ประโยชน์
I know, Bob, I know.
ผมรู้บ๊อบผมรู้
Do you have something else you want to tell us?
มีอะไรอยากบอกเราอีกไหม
That's all.
หมดแล้ว
You sure?
มั่นใจ
<laughs> Look, guys, this is ridiculous.
ฟังหน้าเริ่มไปกันใหญ่แล้ว
We can sit here hour after hour.
จะคุยกันไปยาวๆเลยก็ได้
You can ask, I want some coffee? Make the best cup this side of the mountain.
No one else lives here.
ไม่มีใครอยู่ นี่อ่ะลองโซยกาแฟมันดูดิ
Exactly, darling.
ปรากฏว่าเราโดนเอ๊ะหรือว่านี่คืออีกฉากจบวะ
You want some?
Sure. Why not?
Sure ทำไมจะไม่ล่ะจริงไหม
What about you?
แล้วคุณน่ะ คุณไม่เอา
Too bad.
แย่จัง
It's really good.
ออกจะอร่อย อยากรู้เราจะโดนทืบไหมเออ ถ้าแบบเลือกจะโซยกาแฟ ส่ายหน้านั่นหนึ่งที
I don't like him.
ฉันไม่ชอบเขาเลยอะ
Yeah, you said that already.
ใช่ เธอพูดไป แล้ว
I know.
รู้
There's something really off about that guy.
แต่แปลกๆจริงนะ อุ้ยทำไมเรา agree ไม่ได้ โอ้
Seriously, what is your problem?
เอาจริงนะ เธอมีปัญหาอะไร
Excuse me?
ไงนะคะ
Look, I know Daniel's a weird dude,
ฉันว่าแดเนียลก็แปลกรู้ แต่
but he's a friend of mine, so cut it out.
ก็เป็นเพื่อนฉันเหมือนกัน เพราะงั้นอย่า
He's had a rough time, and I'm not just talking about his wife.
เอา ใช่เรื่องไหมต้องมาคุยประเด็นกับเรื่องเมียเขา
Jeff told me that his father,
เจฟบอกฉันแล้ว
alcoholic,
พ่อเขาติด เหล้า
he was a psychopath.
เป็นคนโรคจิตด้วย
So maybe there's a pattern.
มันก็อาจจะสืบทอดกันหรือเปล่า
All right. The famous McGee coffee.
เอาละ นี่ กาแฟ โอ้ให้ซะเต็มแก้วเลย
Mm.
อร่อย
Go on, take a sip.
เอาเลย เอาเลย จิบเลย ให้เลือกไปเนี่ย โอ้แล้วเหมือนจะฉากแบบว่า ไม่ดื่ม มาดื่ม
I think
ฉันว่า
I'm actually good.
จริงๆไม่เอาดีกว่า
You don't want any?
ไม่อยากเลยเหรอ
No.
ไม่
Why didn't you say so?
แล้วทำไมพูดงั้นน่ะ
I think we should get going.
ฉันว่าเราไปกันดีกว่า เอา ท้ายก็คือเราซีน unlock นะครับ ไป ending มี 3 end นี่หว่า เออ เดี๋ยวนะ เนี่ย map ก็เคาะก็เปิด นี่ก็คือ professional แล้วก็เนี่ยทำไมเราข้ามไปได้เลยเหรอ
Sure.
ได้สิทำไม
Really off about
เนี่ย แปลกๆ รู้อยู่ เนี่ยแต่เราไอ้นี่ด้วยไม่ได้อ่ะ เราต้องทำไมมันล็อกไว้วะ
Seriously,
โอเค งั้นเอาใหม่
what is your problem?
Story map ใหม่สิ
Excuse me?
เราลองไป ต่อไปได้ดู
Look, I know Daniel's a weird dude,
ทำไมบทพูดมันยังไอ้นี่อยู่
but he's a friend of mine,
อ่ะ ลองถามดู
so cut it out.
ลองถามดู
He's had a rough time.
Seen any strangers?
I'm not just talking about his wife.
โอ้เหมือนจะบั๊ก เลย
You coming to play cards, Bob?
Jeff told me that
อ่ะ loosen up ดูลองนี้
his father, an alcoholic,
Love to take your money again.
was a psychopath.
เออ อ่ะเล่นด้วยเล่น ด้วย
I don't miss games, Daniel.
So maybe there's a
ฉันไม่พลาดเกมอยู่แล้ว
That's you.
pattern.
แดเนียล
All right.
เออ โอเคเสียงซ้อนกันไป
Well, maybe you should save some of your money.
เลย น่าจะเก็บตังค์ไว้หน่อยนะ
I only bet on sure things.
ยัง ไงก็เหมือนกัน
That's not what my wallet says.
แต่ว่ากระเป๋าตังค์ฉันไม่ ว่างเท่าไหร่
So you haven't seen her?
สรุปว่าไม่เจอเธอใช่ไหม
I wouldn't lie to you, Bob.
ผมไม่โกหกคุณหรอกบ๊อบ
Go on, take a sip.
<clears throat> That's her.
เนี่ยน้องคนนี้
Lucy Taylor.
ลูซี่เทเลอร์
Wow, pretty girl.
โอ้โห สาวสวย
I hope nothing
หวังว่าจะไม่มีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
happened.
We hope so too.
เหมือนกันจ้ะ
That's why we're looking for anything that could help us find her.
เราก็เลยมาถามลองบลัฟดูรอบนี้
Well, good luck.
ก็ ขอให้ชีโด
So why are people saying that they saw you leaving with her?
ทำไมมีแต่คนบอกว่า เออ นี่ไง เห็นไปด้วย กัน
Best cup this side of the mountain.
No one else lives here.
อันนี้คือ
Exactly, darling.
เอา กาแฟ ไหม
You want some?
เออ ใช่
Sure.
ต้องลองเอากาแฟ ดูแต่ไม่ดื่ม
Why not?
Really off about it.
เนี่ย agree ไม่ได้หรอ ผมว่าล็อกไว้วะไม่รู้เว้ย เออ ถ้า story map มาใหม่เนี่ยนะ เราก็ปลดแทบจะหมดแล้วนะ ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยมันไปตรงนี้ต่อไม่ได้ ใช่ไหม Ask again 50 point not reach อ๋อ หรือมันมาล็อกตรงนี้วะ เออเว้ย หรือมันมาล็อกตรงนี้เว้ย เนี่ย อ๋อ ก็คือเราต้องไปเล่นมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
So why are people saying that they saw you leaving with her?
Who said that?
You know, we've questioned everyone. It's a pretty small town.
อุ้ย เดี๋ยว นะ เออเฮ้ยเหมือนประโยคจะเปลี่ยนใครเป็นคน
Who's trying to frame you, Bob?
ถาม
Who?
คือใคร พยายามไอ้นี่ฉัน
I'm sorry, Daniel, but I can't tell you.
โบยฉัน โทษทีเดียวเนี่ยฉันบอกนายไม่ได้
These people.
ไอ้คนพวก นี้
Always trying to fuck you over.
แม่งพยายามดักตีทุกที อ้าว ยังไง
Y'all want some coffee? I make the best cup this side of the mountain.
ไม่อยากเอาจริงเหรอ กาแฟ
No one else lives here.
ไม่มีใครอยู่ นี่
Exactly, darling.
โอเค
You want some?
เรา yes ไปก่อน
Sure.
Really off about it.
จะได้คุยกับนี่ไง จะได้คุยกับเพื่อนเราได้ นี่ agree ได้แล้ว แปลกๆ
Yeah,
ใช่
I think you're right.
ฉันว่าเธอทุยเธอฉันว่าเธอพูด ถูก
What should we do about this?
งั้นเราเอาไงดี
Did you hear that?
ได้ยินไหม เช็คสิ เช็ค 50,000
We should check it.
ควรไปดูนะ ใช่ อุ้ยซ้ายหรือขวา ขวาก่อนเลยดีไหมใส่เลยนี่ เออ เลือกถูกไหมไม่รู้อะหรือเราอาจจะโดนดักตีก่อนเลยก็ได้ เออ
Whoa, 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 where are you going?
โว้ วโว้จะไป ไหน
What was that sound?
ตะกี้เสียงอะไร
Probably just the wind.
อาจจะเสียงลมเฉยๆก็ได้
I don't think so.
ฉันไม่คิดงั้น
Bob! Bob!
บ๊อบ นี่ไง
Everything's gonna be okay.
ทุกอย่างจะต้อง เรียบร้อย
Put your hands up! You're under arrest.
ยกมือขึ้นแกโดนจับ อ๋อ มันก็จะมาฉากจบนี้นะครับ แล้วก็แปลว่าอีกฉากจบนึงก็คือไปแล้วไม่เจอถูกไหม เช็คทั้งทีก็ไม่เช็คให้ทั่วบ้านใช่ไหมล่ะ
Hey, where are you going? You need me to show you around?
เออเอาเดี๋ยวจะไปไหนแล้วล่ะ คือให้นำไหม
We heard something.
เราได้ยินบางอย่าง
Guys, I know how this works.
โอ้ย ฉันรู้ อยู่
You want to look around, you got to show me a warrant.
อยากจะดูรอบๆดูถ้าอยากจะค้น บ้านดูก็ต้องเอาหมายมาก่อน
Ain't that right, Bob?
ถูกไหมบ๊อบ ไอหมอนี่รู้เรื่อง นี่ไงก็สคริปต์มา หรือมันก็วนมาที่เดิมวะ
Mm.
ไม่ชอบเลยเว้ย หมายถึงว่า
Go on, take a sip.
<laughs> ผมหมายถึงว่า ไอ้ระบบประมาณว่าที่แบบต้องตอบให้ถูก เพื่อที่เราจะไอ้นี่ได้ มันก็ make sense เนอะแต่ว่าบางทีในมุมมองเราก็ไอ้นี่ไง นี่ลองนี้ อันนี้ลองดื่มดู ลองแบบ โอ้โห ซัดเข้าไปในเต็มแก้ว จ้องอยู่นาน ขอสักหนึ่งกริบโดนวางยาตาย
It's actually really good.
I told you so.
ของดีจริง บอก แล้ว
I wouldn't lie to a police officer, would I?
ผมไม่โกหกเจ้าหน้าที่ตำรวจหรอกจริงไหมล่ะ <laughs> ขออีกสักหนึ่งซิป อ่ะจบง่ายๆอย่างนี้เลย แต่เขาบอกมี3ฉากจบนี่นะ ไม่นับอันนี้ดิใช่ไหม เพราะว่ามันวนไปที่เดียวกัน เออ นี่ไงเลิกลักไปหนึ่งกลุ่ม
I told you to be quiet.
ไหนดูซิมันไปไอ้นี่ตรงไหนอ่ะ อ๋อแยกตรง อ๋อแต่มันก็เหมือนกันนี่ถ้าไม่เช็คปุ๊บมันก็จะวนกลับมาตรงนี้เหมือนกัน เออ ใช่ไหมนี่ไง เนี่ยเราเห็นแล้วว่าถ้าเช็คผิดปุ๊บก็กลับมาเหมือนกันหรือถ้าไม่เช็คหรือต้องไม่เช็คเหรอ ลองดูสิไหนๆก็มาแล้วปลดให้หมด
Yeah.
ไหนๆก็มาแล้วปลดให้หมด เมิน
Maybe it's the wind.
อาจจะเสียงลมก็ได้
It didn't sound like the wind.
ลมก็แย่ละ
Should we go and check?
คุณไปเช็คไหม
All right, the famous McGee coffee.
เอาล่ะนี่ไงกาแฟสุดโด่งดังของเรา
Mm.
ประโยคเดิมเลย
Go on, take a sip.
เอาเลยเต็มที่ลูกพี่ เนี่ยใครจะคิดจริงไหมว่าแบบว่าการไอ้นี่กาแฟแล้วแบบว่ามันจะทำให้เราไอ้นี่เขาเรียกว่าไงนะแบบว่ามีโอกาสในการที่เราจะได้คุยกับเพื่อนเราอะไรอย่างนี้ ไม่ดื่ม ก็เหมือนเดิมแล้วปะ เนี่ยอ๋อ ESC ไม่ได้ด้วยนี่ ending unlock 2/3 แต่ว่ายังไม่ครบหรอ โอ้น่าประหลาดใจดีนะครับแปลว่าอาจจะมีทางเลี้ยวแยกที่ ผมไม่เจออยู่อีกเพราะงั้นใครอยากเล่นนะครับนี่เป็นเกม demo ก็ไปหากันไปลองเล่นกันดูแล้วกัน <laughs> นะครับอาจจะ เราอาจจะต้องแบบว่าไม่เคาะเกินหลายทีก็ได้แบบว่าโอ้กลับบ้านดีกว่านี่ไงอีกอันนึงแล้วเปลี่ยนใจ อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนี่ยว่าด้วยเกมเต็มนะครับ Nowhere to Run เนี่ยแปลว่าไม่มีที่ให้หนีนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คงจะเป็นเรื่องราวการสืบสวน something นี่แหละนะดูจากสิ่งที่เกมเขานำเสนอก็ใครสนใจนะครับโหลด demo แล้วก็ไปลองหา end สุดท้ายกันดูได้ แล้วก็ ส่วนว่าเราจะได้หยิบเกมนี้มาเล่นหรือไม่ก็ไว้ตามต่อกันใน โอกาสหน้าๆนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นใน Nowhere to Run Demo นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนและขอให้เราได้เจอกันอีกนะจ๊ะ